สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นเรื่องของ The Imperium Nihilus ครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ Eye of Terror นะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Imperium Sanctus จุดแตกต่างเดียวคือ Imperium Sanctus ครับ มี Terra หรือดาวหลักของฝั่ง Imperium เนี่ย คอยให้ความช่วยเหลือดาวในอาณาบริเวณ แต่ฝั่งของ Imperium Nihilus เนี่ยครับ ไม่มีการช่วยเหลือจาก Terra นะฮะ คือ Terra ช่วยเหลือได้ แต่ขอความช่วยเหลือยากมาก และที่สำคัญคือ การเดินทางข้าม warp อะครับ จาก Terra มาที่ฝั่งของ Nihilus เนี่ย เป็นอะไรที่โคตรยาก เพราะมันติด Great Rift ที่ขวางเอาไว้ ปัญหาที่สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่า ในช่วงแรกที่เกิด Great Rift ที่ดาวเคเดียแตกแล้วจักรวาลถูกฉีกครับ ดาวไม่รู้เท่าไหร่ ล่มสลายใน turn เดียว คือแบบหายไปเลย โดนคลื่น warp warp ใส่ปุ้ง ตายยกดาว โดนคลื่น warp warp ใส่ปุ๊บ demon โผล่มา รับมือไม่ทันตาย เรียกได้ว่าฝั่งของนิฮิลุสเนี่ย เป็นฝั่งที่ลำบากมากกว่าฝั่งซังครุสเยอะมาก เพราะสำหรับคนที่อยู่บนดาวในเขตของนิฮิลุสเนี่ยจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นมนุษยชาติกลุ่มสุดท้ายของจักรวาลนี้หรือเปล่าวะ เพราะพอคลื่น warp มันตัดปุ๊บเนี่ย มันติดต่อสื่อสารกันแทบไม่ได้เลย มันสื่อสารกันยากมาก แล้วเวลาที่สื่อสารปุ๊บเนี่ย มันก็มีคลื่นของ warp มารบกวนอีกครับทำให้การสื่อสารระหว่างดวงดาวเนี่ย ช่วงแรกๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มันต้องใช้ psyker ที่มีพลังจิตสูงขึ้น คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่มนุษยชาติเนี่ยจะสื่อสารกันนะครับ เขาจะส่งพลังจิตเข้า warp เพื่อย่นระยะแล้วก็เชื่อมต่อ ส่งข้อความข้ามดวงดาวกันอย่างนี้ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ Great Rift ปุ๊บ มันมีคลื่นรบกวนเยอะมาก แปลว่าคุณต้องใช้ psyker จำนวนมาก เพื่อส่งกระแสจิตในการบอกข้อความต่างๆ ไปยังดาวที่อยากจะส่งไป ซึ่งหลายต่อหลายครั้งครับ ไอ้ผู้รับเนี่ยที่เป็น psyker เนี่ยก็แบบแทนที่จะได้ข้อความครับ เจอพวก demon มาปนเปื้อนปุ๊บ ข้อความไปเป็นเหมือนกับสัญญาณพลังจิตที่ชั่วร้ายครับผม สติแตกไปก็มีฮะ อันนี้คือความยากของการติดต่อสื่อสารในฝั่งของนิฮิลุสนะ แล้วก็ถ้าอยากจะหนีจากนิฮิลุสมาฝั่งของแซงทรุสทำได้ไหมทำได้ครับ มีอยู่2ทางให้เลือก ทางแรกคือคุณเลาะขอบของ Great Rift มา ไอ้เส้นนี้เนี่ยเหมือนจะปลอดภัย แต่สลัดโอกาสโคตรเยอะเลยครับ ไม่รวมพวกยานของพวกเอเลี่ยนซีนอนต่างๆเนี่ยรอดักปล้น รอดักแดกคุณครับแถวนั้นเต็มไปหมดเลย อีกวิธีคือการใช้ warp ทะลุตรงมาเลยฮะผ่าน Great Rift ผ่านไอเขตแดน warp ที่ปนเปื้อนอ่ะ แต่อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มี psyker โหดๆจริงๆ คุณไม่สามารถนำทางที่ถูกต้องเนี่ย เสร็จ warp ผมโดนกินอยู่ใน warp ตลอดกาล นี่ครับคือความยากในการเดินทางของฝั่งทางนิฮิลุส แล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนี้มันเรียกว่าติดต่อกันไม่ได้เลยหรือเปล่า คือจริงๆต้องบอกว่ามันทำได้นะ เช่น จากดาว A ไปดาว B เนี่ยทำได้ ระยะทางมันหลายปีแสงก็จริง เราสามารถวาร์ปได้ครับผม แต่ในนิฮิลุสเนี่ยเขาจะไม่วาร์ปนาน คือแบบจะวาร์ปแค่สั้นๆ พักแล้วค่อยวาร์ปสั้นๆใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ฝั่งแซงทุสนี่คือแบบวาร์ปยาวได้เลย ต่างกันตรงไหนทำไมต้องวาร์ปสั้นๆวาร์ปยาวๆด้วย คือฝั่งของแซงทุสเนี่ยมันมี Terra อยู่ มันมี Astronomican ครับคอยส่องสว่างอยู่แปลว่า คุณสามารถให้แสงได้ปกป้องคุณจนเดินทางข้ามวาร์ปสำเร็จง่ายมาก ทีเดียวจบ แต่ฝั่งของนิฮิลุสเนี่ยไม่มี Astronomican คอยส่องสว่าง ผลคือถ้าคุณเดินทางในวาร์ปนานๆ คุณจะหลงแล้วออกมาไม่ได้ คือไม่ต้องแบบเดินทางข้ามไอ โซนของ Great Rift นะ Eye of Terror นะไม่ต้องเดินทางข้ามไปนะ แค่เดินทางไประหว่างดาวเนี่ย มันไม่มีแสงมันไม่มีอะไรนำทางเหมือนกับคุณ นั่งเรือ เดินสมุทรอะแล้วไม่มีประภาคารคอยส่องแสงครับ มันก็หลงถูกป่ะ นั่นแหละคือความยากของการเดินทางแถว ดินแดนของนิฮิลุสอ่ะสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยเดินทางยากไม่เดินทางแล้วงั้นอยู่แค่ดาวตัวเองก็พอนี่ไม่เห็นเป็นไร ถ้าคุณเป็นดาวเกษตรกรรมนะครับ บอกเลยว่าคุณต้องหยิบอาวุธจับเสียมจับจอบมาสู้ครับผม เพราะ Demon บุกมาบ้าง Xenos บุกมาบ้าง แล้วบางทีพวกลัทธิต่างๆ พวกเขาเนี่ย ก็จะแบบบูชา Chaos ทุกคนต้องบูชา Chaos ผลคือ มนุษย์ฆ่าเองอีก โอ้โห หนักเลยครับ มัน cannibalism อ่ะ คือแบบต้องมากินกันเองสู้กันเองเงี้ย ก็อยู่ยากนะ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะยอมแพ้ครับ พวกดาวที่เป็นกองทัพ เช่นดาวที่มี Imperial Knight ดาวที่มีพวกแบบ Astra Militarum เนี่ยเขาก็สู้นะฮะ คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะรอแบบล่มสลายอย่างเดียว ก็สู้กับทุกอย่างที่อยู่รอบรอบดาวตัวเองอะ่ะ มีบุกไปดาวอื่นด้วยเพื่อช่วยดาวอื่น ให้แบบรอดตาย จะได้มีเหมือนกับเป็นเครือข่ายกองกำลังของตัวเองครับ ถึงแม้ว่านิฮิลุสจะไม่มีแสงองค์จักรพรรดิครับ แต่ว่ามนุษยชาติเนี่ยยังคงจุดไฟแห่งความหวังให้ส่องสว่าง ในจักรวาลอันมืดมิดอยู่เสมอครับวันนี้ฟังแล้วซึ้ง ฝั่งมนุษย์ลำบากแบบนี้แล้วพวกฝั่งซีนอสลำบากบ้างไหม คำตอบคือไม่ครับผม ไอ้พวกฝั่ง Chaos เนี่ยตัดไปเลยนะ เพราะว่า Chaos ชอบอยู่แล้ว มิติวาร์ปมันกวนประสาทอย่างนี้เนี่ย Chaos บอกว่านี่มันสนามเด็กเล่นของกูครับ มันชอบมาก ไม่ว่าจะเป็น Demon หรือพวก Chaos Space Marine Legion ต่างๆ ก็ตาม แต่ซีนอสเนี่ยครับ ไม่กระทบนะครับ ชอบด้วย เช่นพวกดูคาริเนี่ย โหย หวานเลยดาวมนุษย์ไม่มีการป้องกัน จับทาสมันมาก หรือพวกไอออก อันนี้ช่างมันเถอะ มัน เดินทางด้วยความเชื่ออยู่แล้วข้ามดาวได้ เอลเดอรี่เขามี webway ครับ เดินทางไปมาสบายอยู่แล้วใน webway ใน warp ไม่ห่วงอะไร Tau อันนี้ก็ยังบุกมาไม่ถึงครับ ไม่น่ากระทบเท่าไหร่ แต่มนุษย์เนี่ยกระทบเยอะสุดเพราะว่า อารยธรรมของมนุษย์ครับ ตั้งแต่ช่วงของ Great Crusade จนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่มี warp ทำอะไรไม่ได้นะ คือดวงดาวมันอยู่ไกลกันมากหลายปีแสง ถ้าเกิดคุณขับยานปกติเนี่ย มันใช้คำว่าเป็นพันปีกว่าจะถึงนะครับ ถ้าคุณไม่มี warp เนี่ยอารยธรรมมนุษย์ที่เดินทางข้ามมิติ เพื่อไปดาวต่างๆเนี่ยจะไม่เกิด Eye of Terror ที่เกิดเหตุการณ์ Great Rift เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่า ยิงไปยังจุดศูนย์กลางของอำนาจมนุษย์โดยตรงครับผม Imperium ที่ไม่มีการ warp เกิดขึ้น หรือใช้ warp ได้ลำบากเนี่ย มันคือ Imperium ที่ถูกตัดแขนตัดขาครับ คือสู้ได้แต่ลำบาก เพราะทุกอารยธรรมทั้งหมดของ Imperium เนี่ย ตอนที่รวบรวมจักรวาลให้เป็นหนึ่ง ยึดดวงต่างๆได้เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะ warp Nihilus ที่ warp ไม่ได้จึงเป็น Imperium ที่ง่อยที่สุดดังนั้นครับ พวก Chaos ต่างๆ พวก Xenos เนี่ย อยากบุก Terra ก็จริงนะ แต่ขอเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน เหมือนกับกำลังใหญ่นักใช่ไหมก้อนใหญ่ๆตัดแบ่งเป็นสองซีก แล้วตีฝั่งนี้ให้แตกก่อน พอฝั่งนี้เป็นของ Chaos หมดปุ๊บค่อยบุกมาฝั่งของ Sanctus อีกทีครับ ก็หนักครับอันนี้บอกเลย ถึงขั้นที่ตอนนั้นดันเต้นี่เหนื่อยแล้วครับ ต้องรับมือศึกหนักทั้งฝั่งของ Tyranid ฝั่งของ Chaos Space Marine ดาวบาวนี่บอกว่าเละเลยฮะ คือพวก Chaos ก็รู้ว่าถ้าเกิดคุณเก็บ Blood Angel ได้ ง่ายแล้วฝั่งนี้แบบไม่มีกองกำลังใหญ่เหลืออยู่แล้วกาลิมานมาช่วยก็จริงตอนของช่วงที่มีสงครามนะฮะกาลิมานเคยมาช่วยดันเต้เหมือนกัน แต่นั่นก็คือแบบมันต้องแบบพิเศษจริงๆอ่ะ เพราะการ warp ข้ามไอ้ Great Rift เนี่ยมันถึง Nihilus เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ถ้าไม่ใช่กองยานใหญ่ๆที่มีพลังขององค์จักรพรรดิคอยปกป้องเนี่ยฮะมาไม่ถึงครับผม เอาเข้าจริงเรื่องราวของ 40K ในช่วงปี 2024 เนี่ยฮะยุคปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่ในคลิปนี้เนี่ย ก็เกิดใน Nihilus ซะเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิด Ark of Omen ที่ไลออนเจอกับตัวของอันกอนเนี่ย ก็อยู่ฝั่งนี้ ดันเต้ตีบอันกอนก็ฝั่งนี้ครับผม ที่ Tyranid จะบุกมาก็ฝั่งนี้เหมือนกัน คือฝั่งของ Terra เนี่ย ยังไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่ แต่ฝั่ง Nihilus เนี่ยครับเยอะแยะไปหมด ก็การป้องกันมันอ่อนน่ะ การเสริมกำลังมันยากครับ พวกฝั่งของ Xenos Chaos ก็ได้ใจเนี่ยครับสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าถามว่า เฮ้ย แล้วฝั่งไหนอยู่ดีกว่ากัน คุณไปอยู่ฝั่ง Sanctus เถอะ อย่างมากก็ทำงานหนักจนตาย แต่ฝั่ง Nihilus เนี่ยทำงานหนักก็อาจจะตายก่อนด้วย ถึงกับมีคำกล่าวที่ว่า คนที่อยู่ฝั่ง Nihilus นะครับ ถ้าเกิดตายก่อนสบายกว่าเยอะครับผม อย่าทรมานเลยครับ โอเคครับ นี่ก็คือเรื่องของ Imperium Nihilus ครับผมฝั่งมืดของ Imperium นะฮะ เพราะว่าโดนตัดขาดไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาต่อเรื่องภาพลักษณ์ของ Emperor ในยุค 40K นะฮะว่า ผู้คนในจักรวาลเนี่ย มองพระองค์เป็นยังไง แล้วพระองค์มีบทบาทยังไงกับ Warhammer 40K บ้างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ brother.